ประกอบคลัตช์ โดยใส่สปริงคลัตช์เข้าไป ทีละตัวให้แน่นแบบนี้นะครับ กดสปริงเข้าไปให้แนบสนิท กับคลัตช์ทุกตัว เมื่อใส่สปริงกับคลัตช์เข้าไปแล้ว นำตัวยึดคลัตช์ มาวางลงตรงกลางนะครับ นี่นะครับ วางลงไปตามช่องนี้ จากนั้น สามารถใช้ประแจ มาวางทับที่ตัวยึดคลัตช์ไว้ที่ด้านบนแบบนี้ แล้วใช้เท้าเหยียบประแจไว้ จากนั้นใช้ไขควงปากแบน2ตัว ทำการง้าง ระหว่างตัวคลัตช์ตรงนี้ โดยง้างออก ให้สามารถ กดตัวยึดคลัตช์ลงไปได้นะครับ ทำการง้าง 2 จุดตรงนี้ เมื่อง้าง2จุดตรงนี้ได้แล้ว ก็ทำการง้างที่ด้านบนตรงนี้นะครับ การยึดคลัตช์ ก็จะลงไปในตัวคลัตช์ แบบนี้ ต่อเข้าไปให้แนบสนิทเล็กน้อย เสร็จแล้ว ก็สามารถนำครัชเลื่อยยนต์ไปใช้งานได้เลยนะครับ ประกอบเข้ากับตัวเลื่อย โดยการหมุนให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนเข้าไปให้ตึงมือ ใช้บล็อกหมุนเข้าให้แน่น ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีประกอบครัชเลื่อยยนต์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ